พาคุณผู้ชมไปติดตามเหตุการณ์พนังกั้นน้ำหมู่ 5 ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองพังเมื่อเช้ามืดที่ผ่านมาทำให้น้ำจากคลองโผงเพงไหลท่วมชุมชนทั้งหมดค่ะ เจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกและให้ความช่วยเหลือชาวบ้านชุมชนหมู่ที่ 5 ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมก จังหวัดอ่างทองค่ะ หลังระดับน้ำในคลองโผงเพงเพิ่ม และดันแนวพนังกั้นน้ำบริเวณหมู่ 5 ตำบลโผงเพง อำเภอป่าโมกทรุดตัวลงทำให้น้ำจำนวนมากไหลเข้าท่วมชุมชนหมู่ 5 อย่างรวดเร็ว ในระยะเวลา 1 ชั่วโมง ชุมชนหมู่ 5 ถูกน้ำท่วมเต็มพื้นที่นะคะ ชาวบ้านบางแห่งขนย้ายสิ่งของออกมาทัน แต่บางหลังช่วงกำลังกั้นน้ำขนย้ายสิ่งของออกมาไม่ทันค่ะ ขณะนี้เจ้าหน้าที่จากทางอำเภอป่าโมก ทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 1 กรมทหารปืนใหญ่ที่ 11 รักษาพระองค์ กอรมน.จังหวัดอ่างทอง อยู่ระหว่างให้การช่วยเหลือเบื้องต้นชาวบ้านในพื้นที่ระบุว่าเมื่อช่วงเช้ามืดระดับน้ำเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วทำให้แนวพนังกั้นน้ำริมน้ำทรุดตัวลงและไหลท่วมชุมชนทั้งหมด ทั้งที่เมื่อวานนี้ในชุมชนแห่งนี้น้ำไม่ท่วมและสามารถอาศัยอยู่ได้ตามปกติ แต่เข้าใจเพราะเป็นธรรมชาติของคนอยู่ริมน้ำค่ะขณะที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาป่าโมกดำ ดำเนินการปลดไฟที่หม้อแปลงจำนวน 2 เครื่องบริเวณหมู่ที่ 5 และหมู่ที่ 6 โผงเพงนะคะ และนำชุดลงยกระดับมิเตอร์จำนวน 3 ลำ และขอกำลังเสริมจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดอ่างทองอีก 2 ลำเข้ามาช่วยเหลือค่ะ ซึ่งล่าสุดนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการ รักษาการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองนะคะ ก็ได้สั่งการให้ทั้งอำเภอป่าโมก และองค์การบริหารส่วนตำบลโผงเพงอำนวยความสะดวก และหากต้องการสิ่งใดเพิ่มเติมนะคะ ก็ให้ประสานกับทางจังหวัดได้ทันทีค่ะ